สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตอน ผีสมภารวัดร้าง หลวงปู่สุขเกศโร พระครูวิมลคุณากร วัดปากคลองมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เป็นพระอาจารย์ที่เคารพนับถือของ พลเรือเอกพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งกองทัพเรือ ท่านเป็นพระอภิญญาที่ทรงบารมีธรรม และทรงคุณวิเศษ ในเวทวิทยายากจะหาผู้ใดเทียบเท่า ตลอดช่วงชีวิตแห่งการครองเพศสมณะ เชื่อได้ว่า หลวงปู่สุข ย่อมมีประสบการณ์เผชิญกับวิญญาณมาไม่น้อย เพียงแต่ท่านไม่เปิดเผยให้ผู้ใดมีโอกาสได้รับรู้ นอกจากเรื่อง ผีสมภารวัดร้าง ซึ่งนายยอดสุขทอง ลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านรับฟังมา และนำมาเล่าต่อดังมีรายละเอียดดังนี้ ครั้งนั้น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จาริกธุดงค์ ไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เมื่อท่านได้ถวายอภิวาทต่อรอยพระบาทของพระสัมมา สัมพุทธเจ้า ด้วยความปิติอิ่มใจแล้ว จึงได้เดินธุดงค์กลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน ระหว่างเดินทางกลับ ท่านได้จารึกมาพบวัดร้างแห่งหนึ่งในเวลาเย็นย่ำสนธยา ซึ่งถึงการอันสมควรหาสถานที่เหมาะสม เพื่อปักกลด หลวงปู่สุขพิจารณาวัดร้างแห่งนี้ เห็นว่า พอจะอาศัยเป็นสถานที่พักผ่อนในราตรีกาล ที่จะมาถึงได้ ท่านจึงแบกกลดเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนั้น บริเวณทั่วไปของวัดร้าง สงัดเงียบ มีโบสถ์ ศาลาการประเรียน และกุฏิพระครบสมบูรณ์ เพียงแต่ปราศจากพระเณรจำพรรษา คอยดูและรักษาทำนุบำรุง เสนาสนะต่างๆดังนั้น ศาสนสถานโดยทั่วไปจึงชำรุดทรุดโทรมผุพัง เป็นที่น่าสังเวช หลวงปู่สุขรู้สึกแปลกใจ ระดลคงสงสัย ที่วัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้างวังเวงดังที่เห็น เพราะสังเกตที่ตั้งขอวัด ก็อยู่ในพื้นที่ภูมิทำเลที่เหมาะสม ไม่ไกลไม่ไกลจากหมู่บ้านชุมชนเท่าไรนัก เหตุใดจึงขาดผู้มีจิตกุศลศรัทธา อุปถากพระเณรถึงเพียงนี้ หลวงปู่เพียงแค่สงสัย แต่ไม่คิดใฝ่ใจใคร่รู้สาเหตุที่มาของวัดร้าง ท่านจึงมองหา ที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ เห็นบริเวณระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังวัด หลังใหญ่ดูกว้างขวาง และเปิดโล่งโปร่งสบายก็ตรงไปยังที่นั่น วางอัฐบริขารลง แล้วเก็บแขนงไม้มารวมกับปัดกวาดพื้นให้สะอาด พอปูอาสนะได้ ขณะที่หลวงปู่สุขกำลังปัดกวาดอยู่นั้น มีชาวบ้านเป็นชายสองสามคน เดินมาหาท่านแล้วนั่งยกมือไหว้นมัสการ คนที่มีอาวุโสที่สุดถามขึ้นว่า หลวงพ่อมาจากไหนขอรับ พวกกระผมเห็นหลวงพ่อเดินลัดตัดทุ่งตรงมาที่นี่จึงรีบมาพบ อาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีมา กำลังจะกลับวัดปากคลองมะขามเฒ่า คืนนี้ต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราว พวกโยมเป็นคนบ้านนี้กระมัง ใช่ขอรับ กับผมเองอยู่เลยหลังวัดนี้ไปไม่เท่าไหร่ อ้อ หลวงพ่อขอรับ ท่านพักอยู่ตรงระเบียงหน้ากุฏิ นี้เห็นทีจะไม่เหมาะสมกระมังครับ ทำไมละโยม อาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้าง ไม่มีใครดูแลเป็นเจ้าของ จึงไม่ได้ขออนุญาตใคร ไม่ใช่เรื่องขออนุญาตหรือไม่อนุญาตหรอกขอรับ แต่พวกกระผมเป็นห่วงหลวงพ่อ กลัวว่าหลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีไม่งามเข้า ตอนกลางค่ำกลางคืน เรื่องไม่ดีไม่งามที่โยมว่านั่นน่ะมันเรื่องอะไร ชายสูงวัยทำท่าทีอึกอัก ก่อนตัดสินใจกราบเรียน ผีที่นี่เฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อ สาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้าง ก็เพราะผีที่ดุเนี่ยแหละครับ กระผมเองเคยเป็นมัคทายกวัดนี้ รู้เรื่องดีเชียวละ แล้วอดีตมัคทายก ก็เล่าเรื่องผีวัดร้างให้หลวงปู่ฟังว่า เมื่อก่อนวัดนี้ มีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาด ชาวบ้านร้านตลาดมาทำบุญทำทานกันตลอดเวลา ต่อมา สมภารเจ้าวัดมรณภาพ ยังไม่ทันจะหาสมภารรูปใหม่มาปกครองดูแลวัด ผีสมภารเปิดฉากออกอาละวาด หลอกหลอนแทบทุกคืน จนพระเณร รอกสัตว์ขวัญหาย แม้ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญ แผ่บุญกุศลสักเท่าไหร่ ผีสมภารก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ยังคงหลอกหลอนอยู่ตามเดิม กระทั่งพระเณรทนไม่ได้ พากันหนีหาย ย้ายไปอยู่วัดอื่นหมด เคยมีพระใหม่ใจกล้ารับอาสาจะมาช่วยบูรณะวัด ฟื้นฟูวัด แต่อยู่ได้ไม่กี่วันก็หอบอัฐบริขารจากไป เพราะผีสมภารเล่นงาน หลวงปู่สุขรับฟังอดีตมัคทายกวัดเล่าเรื่องผีสมภารโดยสงบ มิได้แสดงความคิดแต่ประการใด เมื่อมัคทายกกราบเรียนแนะนำให้ท่าน ย้ายที่ปักกลดไปอยู่นอกเขตวัดจะดีกว่า ท่านก็เฉย บอกแต่เพียงว่า คงไม่เป็นไร เพราะท่านมาอาศัยคืนเดียวแล้วก็ไป ผีสมภารคงไม่ทำอะไร เมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ ชาวบ้านก็จำต้องนมัสการกราบลากลับไป ทั้งที่ห่วงใยท่าน จะทานวิญญาณร้ายของสมภารเจ้าวัดที่ตายไปไม่ไหว หลวงปู่กางกลด จัดวาง บริขารและปูอาสนะเรียบร้อย เมื่อความมืดของราตรีมาเยือน วัดที่ยิ่งวังเวงหนักขึ้น หลวงปู่ไหว้พระสวดมนต์ ทำวัดเย็นตามกิจของท่านแล้วเข้ากลด เจริญสมาธิภาวนาเช่นที่เคยปฏิบัติมา โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ตราบกระทั่งดึกสงัด ก็ปรากฏเสียงบานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่กระแทกเปิดปิดดังสนั่น ทั้งทั้งที่ประตูหน้าต่างใส่ตาล ลั่นกลอนปิดสนิท จะเป็นเพราะลมก็ไม่ใช่ เพราะเวลานั้นลมสงบเงียบเชียบ หลวงปู่สุขกำลังพักผ่อน ต้องลุกขึ้นมานั่งคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปอีก ท่านก็ไม่ต้องคอยนาน เมื่อตรงหน้ากรดนั้น ร่างดำมืด ดูทะมึน ของสมภารวัดผุดวูบขึ้นมาให้เห็นถนัดชัดเจน พร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าวดุไม่พอใจ มาทำไม ผมไปรุกขมูลมา จะขออาศัยนอนที่นี่สักคืน หลวงปู่สุขตอบ ผีสมภารนิ่งแล้วหายวับ คราวนี้เกิดเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิ ไม่ยอมหยุด ประหนึ่งต้องการขับไล่หลวงปู่สุขทว่า หลวงปู่ไม่ได้หวั่นไหวต่อการแสดงฤทธิ์ของผีสมภาร ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังรู้สึกสงสารเวทนาต่อดวงวิญญาณ มิจฉาทิฏฐิที่หลวง หลงวงเวียนยึดเหนี่ยวในสถานที่นี้ ไม่ยอมไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ทั้งทั้งที่ บวชเรียนในพระพุทธศาสนามานานถึงขึ้นเป็นสมภารเจ้าวัด หลวงปู่สุขสำรวมจิตแผ่เมตตาไปให้ แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิก็ไม่ยอมหยุด สวดมนต์อีกหลายบท ผีสมภารก็ยังไม่รับรู้ มิหนำซ้ำ ผีสมภารยังปรากฏร่างยืนตะง่านตรงหน้ากลด แผดเสียงหัวเราะเยาะเย้ยเยินยัน แล้วคำรามลั่นบอกว่า ไม่กลัวหรอกมีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิ หลวงปู่สุขเห็นผีสมภารดื้อด้าน ถึงเพียงนี้ ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็น ผีตายหรือจะสู้กับผีเป็น นะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคำประโยคนี้ ผีสมภารก็หายวับไปไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีก และหลวงปู่สุขก็ไม่ใส่ใจสนใจอีกต่อไป เอนกายลงนอนพักผ่อนตามปกติของท่าน เช้าวันรุ่งขึ้น อดีตมัคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่รีบมาที่วัดแต่เช้า เห็นหลวงปู่สุขเป็นปกติดีไม่มีอะไร ต่างปิติดีใจเข้ามากราบไหว้นมัสการสอบถามว่า เมื่อคืนมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นหรือไม่หลวงปู่ไม่ตอบ ได้แต่ยิ้มยิ้ม ทำนองมิให้ชักไซให้มากความ ชาวบ้านจึงไม่กล้าละลาบละล้วงถามอีก จากนั้น ชาวบ้านก็กลับไปจัดหาภัตตาหาร เช้ามาถวาย เมื่อท่านกระทำภัตกิจเรียบร้อย ชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสมาทำบุญสร้างกุศลกันบ้าง หลวงปู่สุขก็เมตตารับนิมนต์ หลวงปู่พำนักอยู่ที่กุฏิร้างของสมภารเก่าห้าคืน ไม่ปรากฏมีผีสมภารออกอาละวาดอีกเลย ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว จึงเก็บอัฐบริขาร เพื่อเดินทางต่อไป ชาวบ้านอ้อนวอนให้ท่านสมภารวัดร้างแห่งนี้ แต่หลวงปู่ไม่อาจรับศรัทธาญาติโยมข้อนี้ได้